สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับผม เดี๋ยวคลิปนี้มาลองของหน่อยครับ นี่ครับ <laughs> อันนี้เฮาหันเปิ้นแป๋งขายกั๋น เป๋นตี้ใส่จิกกุ่งครับ กลไกมันก็บ่ยากครับ จิกกุ่งมุดเข้าไปแล้วมันถอยหลังบ่ได้ อันนี้ <laughs> เอาหนังยืดมัดนะครับ หนังยางมัดเนาะ แต่ของตี้เขาแป๋งขายนะ เขาใจ๊เทปดำครับ ปัน เดี๋ยวลองไปผ่อ <laughs> ลองใส่ผ่อแล้ว ผ่อมันจะได้เรื่องเหรอ นี่ กลไกมันบ่ยากครับ ใจ๊ตั๋วล็อก เดี๋ยวไปเซาะฮูมันก่อนครับ ผ่อมันจะได้เรื่องก่อนนี่ รุ่นทดลองครับ แป๋งมาอันเดียวอยู่ นี่ครับ <laughs> ในที่สุดก็เจอแล้วครับ นี่ เมื่อตะวาแม่แลงขี่รถเครื่องก๋ายมันฮ้องเสียงดังครับ เดี๋ยวจะจัดก๋านมันแล้วครับ นี่ นี่ ฮูมันอยู่นี่ เดี๋ยวต้องทำก๋านขุดก่อนครับ ขุดตังหน้าฮูมันก่อน ก็จะเป๋นลักษณะประมาณนี้ครับ นี่ แต่บ่ฮู้ว่าเปิ้นใส่จะใด แต่ตี้แน่ๆ นี่ <laughs> ต้องเอาตังนี้ลงครับ ยัดลงไป ฮูมันใหญ่ก่อ เออ <laughs> เดี๋ยวต้องเอาดินปิดตังข้างครับ ปิดสองข้าง ผ่อมันจะได้เรื่องกว่านี้ <laughs> เอาครับ ลองครับ บ่ลองบ่ฮู้ ปิดไว้ เขาขายกั๋นตั๋ว 3 บาทครับ <laughs> จิกกุ่ง นี่ เดี๋ยวแหมสักบึดเฮามาผ่อครับ เสร็จละ ปิดมันไว้ ดินถมๆ ไว้หน่อย รอหื้อมันเข้ามาในนี้ครับ บ่มีหยังหื้อมันกิ๋นนะ แต่หื้อมันเหมือนกับว่า ฮู้ว่าฮูมันน่ะ มีอากาศเข้าไปละ เดี๋ยวไว้บึดมาติดต๋ามผลครับ จะได้เรื่องก่อ มาต่อกั๋นครับ เดี๋ยวไปผ่อจิกกุ่งครับ โอ้โห มันออกมาหรือยัง สับหญ้างัวแล้วครับ เดี๋ยวสักกำก็จะเอางัวมากิ๋น หันเขาว่าใส่ไว้แม่วันก็ได้ อยู่ไหนแล้ว นี่เปล่า มันจะมีก่อ เดี๋ยวต้องเอาออกมาผ่อครับ อ้าว เรียบร้อยครับ โอ้โห นี่ แม่ <laughs> แจ๋วครับ นี่ แป๋งคนเดียว หันเขาลงขายในเฟซบุ๊กครับ ได้ละหนึ่งตั๋ว แจ๋วเลยครับ บ่ต้องขุด ช่วงนี้มันก่ำลังห้าวครับ จิกกุ่งนี่ ติดขาพอดีเลย ออกบ่ได้ครับ ติดขาติดตั๋ว ช่วงลวดนี่อาจจะกว้างไปหน่อยครับ นี่ต้องแคบลงหน่อย เพื่อหื้อล็อกก้นกับขาไว้ อันนี้ไปล็อกตั๋วมันปุ้น แต่ก็ได้อยู่ครับ ใช้ได้อยู่ เนี่ย แสงมันบ่ส่องครับ เพราะว่า <laughs> ใจ๊ลวดเป๋นสายไฟ นี่ เถิงจังหวะมันออก มันออกบ่ได้ครับ ต๋อนมันเข้า มันเข้าได้อยู่ แจ๋วครับนี่ ใช้ได้เลย บ่ต้องรอเมื่อคืนครับ ใส่เมื่อวัน อย่างเฮามั่นใจ๋เนาะ สมมุตินะ อันนี้ผมใส่ไว้ต๋อนสักประมาณชั่วโมงนึ่งครับ เก็บขี้งัวแล้วก็สับหญ้าเสร็จ มาใจ๊ก็ได้แล้วเนี่ย วันนึ่งก็กึ๊ดง่ายๆ แป๋งสัก 10 น่าจะเกิน 20 ตั๋วครับ ถ้าหมั่นใส่หมั่นใจ๋มัน จิกกุ่งมันจะมีเฉพาะช่วงหน้านี้ครับ นี่ อย่างส่องเมื่อคืน เฮาจะยับได้เฉพาะตั๋วปู้ครับ เพราะว่าตั๋วแม่มันจะบ่ฮ้องเนาะ แต่ถ้าเฮาใส่จะอี้ เฮาจะได้ตึงตั๋วปู้ ได้ตึงตั๋วแม่ครับ ตั๋วแม่เฮาก็หันฮูมันละ เฮาก็ควัดควัด ควัดปากฮูหน้อยแล้วก็เอาบอกนี่จิ้มลงไป แต่ตั๋วแม่มันจะตั๋วน้อยกว่านี้หน้อย ก็ต้องแป๋งลวดหื้อมันแคบลงครับ แต่ตี้แน่ๆ มันจะติดขาเต้นนี่มั้งครับ ติดขาเต้นมัน นี่ ขาเต้นมันจะมาล็อกกับลวด <laughs> เรียบร้อยครับ ตั๋วละ 3 บาท หันเขาขายกั๋น สมัยก่อนผมเป๋นละอ่อนนี่ เขาจะขายกั๋นตั๋วละบาทครับ บ่ต้องใส่ขี้ แจ๋วเลย ฝั่งนี้ก็เจาะฮูไว้ แม่ <laughs> หมกอี้ครับ หมกอี้ก็ได้ขายละ เขาก็ขายกั๋นนะครับ จิกกุ่งแถวบ้านผมนี่ เขาก็แป๋งบอกอี้ใส่เหมือนกั๋น แจ๋ว เวลาเฮาขุดบางทีเฮาง้างเสียมใส่แฮงครับ จึ๊บ ลงก๋างตั๋วเลย ต๋ายครับ แต่ถ้าจะอี้ยับได้เป๋นๆ มันจะมีชีวิตอยู่ได้เมินครับ ขายเป๋นตั๋วเป๋นๆ ตั๋วละ 3 บาทเลยนะ สมัยก่อนแต๊ๆ ตั๋วละบาทครับ ขุด แล้วก็ส่องเมื่อคืนกั๋น แจ๋วเลย แจ๋วเลย ต่อแป๊บก็เป๋นต่อแป๊บสี่หุนก็ น่าจะสี่หุนครับ มันจะพอดีกับฝาขวดเอ็มร้อย ฝาขวดสปอนเซอร์ครับ พอดีกั๋นเป๊ะเลย มันอาจจะหลวมหน้อย แต่เฮาก็เอาเลื่อย เอามีดหยังก็ได้ บากๆ ตรงปากต่อแป๊บนี่หื้อมันเป๋นฮอยครับ มันเป๋นฮอยขึ้นมาแล้วก็เอาฝาซุบไว้ แล้วก็บีบๆ ตรงเกลียวนี่ลงหน้อยครับ หื้อมันแน่นๆ มันล็อกกั๋น เจาะฮู <laughs> อันนี้ใจ๊กระป๋องสปอนเซอร์ กระป๋องน้ำอัดลมก็ได้ครับ ตี้เป๋นอลูมิเนียมก็ได้ ลวดนี่ใจ๊เป๋นลวดสายไฟก็ได้ครับ หื้อมัน เวลาเฮาจะเยียะหื้อมันกระดกได้เนาะ เฮาก็ต้องงอมันลง งอป๋ายมันลงหน้อยนึ่งครับ ต๋อนแรกผมเยียะ เอ๊ะ ทำไมมัน <laughs> บ่ล็อก ก็เลยไปเปิดผ่อของเขานี่ ต้องงอมันลงนะครับ มันถึงจะล็อกลง ลวดสายไฟมันถึงจะ ปิดลงมาเอียงๆ แบบนี้เนาะ แต่เวลาจิกกุ่งมันมุดเข้ามันมุดได้ครับ แต่เวลามันถอยหลังมันถอยบ่ได้ละ มันโดนล็อกครับ ลวดสายไฟมันก็จะล็อกไว้ โอเคครับ เดี๋ยวไว้ต่อกั๋น EP ต่อไปครับผม เดี๋ยวต่อกั๋นคลิปหน้า เดี๋ยวจะแป๋งหลายๆ อันหน่อยครับ สักสองสามอัน <laughs> อันนี้แป๋งหื้อป้อผมผ่อครับ ป้อผมว่า เออ มันจะได้เรื่องว่ะ นี่ อันนี้นี่ แจ๋วเลยครับ สุดยอดเลย มีแหมนักอยู่ครับ จิกกุ่งในสวน บางทีเขาขุดก็บ่จะได้ครับ ขุดๆ ไป ฮูหาย แล้วก็มันก็ขุดฮูขึ้นมาหาใหม่ครับ เปิ้นหมั่นขุดกั๋น ใจ๊แฮงนักครับ <laughs> ขุดจิกกุ่ง นี่ ถ้าเป๋นขวยจะอี้อาจจะเป๋นตั๋วแม่ครับนี่ ตั๋วแม่นี่เฮาจะส่องมาคืนบ่ได้ครับ ส่องมันบ่ออก เอ้ย ส่องมัน มันจะบ่ฮ้องครับ ตั๋วแม่ จริงๆ มันก็บ่ใจ้ฮ้องนะ มันเอาปีกถูกั๋นครับ ตั๋วปู้มันจะเอาปีกถูกั๋น ปีกของตั๋วปู้นี่มันจะหยักๆ หน่อย แต่ตั๋วแม่มันจะปีกมันจะเรียบครับ วิธีตี้จะยับตั๋วแม่ได้ก็คือแบบนี้แหละครับ ใจ๊ตอกแบบนี้แหละ สมัยก่อนแต๊ๆ ผมเกยเยียะเป๋นบอกไม้ครับ ใจ๊ไม้ไผ่ ไม้เหี้ย ไม้หยังก็ได้ครับ สมัยก่อน แต่สมัยนี้มันทันสมัยครับนี่ <laughs> เรียบร้อย แจ๋วเลย มีนักขนาดครับจิกกุ่งในสวน ประมาณสัก 6 โมงนี่มันจะฮ้องแล้วครับ ขนาดยังบ่มืดเลย เดี๋ยวผมจะปาไปหื้อผ่อตี้เขาขุดกั๋นแล้วบ่ได้ครับ แล้วมันอุดขวยออกมาใหม่ นี่ครับ อันนี้เขาขุดไปแล้วนะ นี่ ฮอยเขาขุดนี่ <laughs> แต่นี่ครับ มันขุดฮูออกมาใหม่ละ ตอนตี้เขาขุดไปอะ บางทีมันเป๋นหินเป๋นทรายครับ มันก็เลยปิดฮูจิกกุ่งไปเหีย มันเซาะหาบ่ปะละ <laughs> อันนี้คือเปิ้นหมั่นขุด ขุดฮูนี่บ่ได้ก็ไปขุดฮูอื่นครับ เสี่ยงแฮงไป อันนี้เป๋นวิธีหากิ๋นตี้ง่ายดายครับ สะดวก ได้ตั๋วมันตวย อันนี้เฮาก็ผ่อของเปิ้นมาครับ แล้วก็เอามาเยียะ แจ๋วเลย อันนี้บ่ได้เตรียมไว้นะครับ อันนี้แป๋งมาเจ๊านี่แล้วก็ใส่เลย ลองผ่อครับ ลองวิชา ใช้ได้ ใช้ได้ เดี๋ยวจะแป๋งเพิ่มครับ ปู๊นครับ งัว กิ๋นหญ้าอยู่ปู๊น แดดฮ้อนครับวันนี้ ปู๊น ปู๊นครับ ผมแต่สับหญ้าครับ สับหญ้าเนเปีย แล้วก็เก็บขี้งัว เดี๋ยวบึ้นแมลงก็จะไปตัดไว้ครับ ฝนน่าจะลดลงละ เพราะว่าเมื่อคืนมันตกบ่ค่อยนักแล้วครับ น่าจะเป๋นสัญญาณตี้ดี เพราะว่ามันจะเข้าเดือนตุลาแล้วครับ ช่วงบรรยากาศเมื่อเจ๊าก็จะเย็นๆ หน่อยครับ ช่วงเจ๊า ช่วงแมลงจะเย็น ข้าวก็เริ่มเขียวแล้วครับ สิ้นเดือนนี้ก็น่าจะ ข้าวตี้เป๋นข้าวดอก็น่าจะเริ่มกลมเริ่มมานแล้วครับ ช่วงเดือนตุลาก็จะใส่ปุ๋ยข้าวครับ พฤศจิกาก็น่าจะได้เกี่ยว หลังจากนั้นก็จะปล่อย พอเกี่ยวข้าวเสร็จ เฮาก็จะปล่อยงัวอยู่ก๋างต้งครับ ช่วงหน้าแล้ง ปี๋หน้านี่ยังบ่ฮู้ว่าจะได้เยียะนาแล้งก่อครับ เพราะว่าราคาข้าวนี่ <laughs> ดิ่งลงเหวเหลือเกินครับ ก็สู้ๆ กั๋นต่อไปครับ พี่น้องเกษตรกร หนักเลย ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนตี้เข้ามารับชมครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม